เอาละครับก็ขอสวัสดีทุกท่านนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับเราก็จะมาพูดถึงประเด็นที่น่าสนใจในรอบวันเหมือนเดิมนะครับ ก็แน่นอนครับว่าเราต้องพูดกันเกี่ยวกับคู่บาร์เซโลนาแล้วก็เชลซีแน่นอนครับก็เราจะมาดูกันว่าผู้จัดการทีมของทั้งสองทีมเนี่ยนะครับพูดอะไรบ้างหลังจากจบเกมนี้นะฮะเราก็มาเริ่มกันที่บัลเบร์เด้ก่อนแล้วกันสำหรับสื่อนี้ครับผมเอามาจาก Daily Mail นะสื่ออังกฤษนะครับ โอเคเดี๋ยวผมจะเลื่อนลงมาเรื่อยๆนะถ้าเออมีรูปนะครับ บัลเบร์เด้บอกว่าสิ่งที่ยอดเยี่ยมในเกมนี้คือเราเนี่ยหรือว่าบาร์เซโลนาเนี่ยสามารถทำให้เชลซีเล่นผิดพลาดก่อนที่จะได้ลูกตีเสมอจนได้นะครับ จากเรื่องนี้ครับจะทำให้เราเนี่ยกลับไปเล่นในคัมป์นูได้อย่างสบายใจเลยทีเดียวนะ แล้วก็บัลเบร์เด้บอกอีกนะครับว่าผมคิดว่าประตูตีเสมอนั้นน่ะมันสำคัญมากๆเลยนะ และพวกเขาเนี่ยก็อาจจะพอใจกับผลเสมอแบบนี้อยู่แล้วนะครับโดยเฉพาะจากสไตล์การเล่นที่ไล่บีบเราหนักมากๆนะครับตลอดทั้งเกมเลยมันจึงไม่ใช่เกมที่ง่ายเลยสำหรับบาร์เซโลนานะครับ แล้วก็ประโยคสุดท้ายครับบัลเบร์เด้บอกว่าเราเนี่ยจะกลับไปดูกันอีกครั้งนะครับในรอบเอ่อรอบต่อไปก็คือเลกที่สองนะครับที่จะต้องเจอกันในบ้านของบาร์ซ่าแน่นอนว่าการได้ประตูทีมเยือนเนี่ยมาตุนไว้ก่อนเนี่ยมันอาจจะไม่ใช่สิ่งที่ตัดสินผลแพ้ชนะได้นะครับแต่นี่ครับก็คือสิ่งสำคัญมากๆเลยนะครับในเรื่องแบบนี้นะอย่างน้อยก็มีประตูติดมือไว้นะครับ โอเคอันนี้คือบทสัมภาษณ์ของทางบัลเบร์เด้แล้วกันนะครับ ก็เมื่อคืนนี้ได้ดูนะครับได้ดูแบบนิดๆหน่อยๆนะครับก็เป็นเกมที่สนุกนะนะครับเป็นเกมที่สนุกมากนะครับสู้กันด้วยแท็กติกจริงๆนะฮะโหเข้มข้นเลยทีเดียวนะครับยอมรับเลยนะครับ นะที่อดหลับอดนอนมานั่งดูก็คุ้มค่านะฮะอืม ก็เดี๋ยวเราไปดูบทสัมภาษณ์ของทางคอนเต้กันดีกว่านะครับ เอาละครับนี่ก็คือบทสัมภาษณ์ของทางอันโตนิโอคอนเต้นะครับที่ได้ออกมาพูดปกป้องนะครับอันเดรสคริสเตียนเซนนะครับปราการหลัง ดาวรุ่งของทางทีมเชลซีนะฮะ ก็โดนวิพากษ์วิจารณ์กันอย่างหนักนะครับสำหรับคริสเตียนเซนว่าเออมีส่วนแบบเออทำให้บาร์เซโลนาตีเสมอได้อะไรประมาณนี้นะครับคอนเต้ก็ออกมาปกป้องสักนิดหนึ่งนะครับเกี่ยวกับดาวรุ่งคนนี้นะ เรามาดูกันนะครับคอนเต้บอกว่า ผมคิดว่าฟอร์มของทางคริสเตียนเซนเนี่ยมันยอดเยี่ยมมากๆนะครับในคืนนี้นะครับ และอย่าลืมว่าตอนนี้พวกเราเนี่ยกำลังพูดถึงดาวรุ่งที่มีอายุเพียงแค่ ยี่สิบเอ็ด ปีเท่านั้นนะ มันเยี่ยมมันเยี่ยมแล้วครับสำหรับเขานะครับที่ลงเล่นในเกมแบบนี้ได้ด้วยความเป็นผู้ใหญ่พอนะครับแล้วก็มี character แบบนั้นนะครับผม happy มากๆนะครับผมมีความสุขมากๆกับฟอร์มของคริสเตียนเซนและคืนนี้ครับเขาคือหนึ่งในนักเตะที่เล่นดีที่สุดนะครับ เดินลงมาอีกนะฮะ แล้วก็คอนเต้บอกอีกนะครับว่ามันเป็นเรื่องยากนะครับที่เอ่อที่จะแบบเลือกนักเตะลงสนามเหนือตัวเลือกอื่นๆนะครับแต่ผมเนี่ยก็คิดว่าในเกมนี้คริสเตียนเซนทำได้ดีแล้วแล้วก็ผมก็มีความสุขกับฟอร์มการเล่นของเขาด้วยเช่นกันนะครับ อันนี้ก็คือบทสัมภาษณ์แล้วก็ คอนเต้ได้ออกมาปกป้องเนาะนะครับเกี่ยวกับอันเดรสคริสเตียนเซนนะ ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับบทสัมภาษณ์ของทางอันโตนิโอคอนเต้นะ เอาละครับเดี๋ยวเราไปดู ประเด็นที่น่าสนใจต่อไปกันดีกว่านะครับ และประเด็นที่น่าสนใจต่อมาครับก็เป็นประเด็นบทสัมภาษณ์ของทางแกรี่เนวิลนะครับที่ได้ออกมาเปิดเผยเรื่องที่ ค้างคาใจของเขามาโดยตลอดนะครับนั่นคือเรื่องอยากให้แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเนี่ยคว้าแชมป์ยุโรปให้มากกว่าลิเวอร์พูลเท่านั้นเองนะครับ อันนี้ผมเอามาจากเว็บไซต์ The Mirror นะ เดี๋ยวหาภาพสักครู่นะฮะนี่ แกรี่เนวิลบอกว่าถ้าถามผมอยากให้แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเนี่ยคว้าถ้วยยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกมาครองหรือไม่นะครับคำตอบมันง่ายนิดเดียวครับแน่นอนอยู่แล้วนะครับในเรื่องนี้นะ ผมต้องการให้ทีมรักประสบความสำเร็จให้มากที่สุดแน่นอนนะครับ แล้วก็เพราะสิ่งที่อยากให้เกิดขึ้นกับทางแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดมากที่สุดเนี่ยก็คือก็คือให้แมนยูเนี่ยได้ครองบัลลังก์ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกเป็นสมัยที่สี่ที่ห้าแล้วก็ตามด้วยสมัยที่หกโดยทันทีนะครับ เพราะสิ่งนี้ครับคือข้อกังขาเดียวนะครับที่คาใจผมมาโดยตลอดตลอดเวลาเลยนะครับ ผมเนี่ยอยากให้แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับก้าวผ่านเรื่องนี้ไปอย่างแบบภาคภูมิใจนะครับเพราะว่าผมเบื่อจริงๆอ่ะเกี่ยวกับเรื่องนี้เวลาไปที่เมืองลิเวอร์พูลนะครับแล้วเจอคนในเมืองลิเวอร์พูลน่ะนะครับเอาแต่กางมือใส่หน้าผมแล้วถามว่าเฮ้ยแกรี่เนวิลเองเคยเป็นแชมป์ยุโรปห้าสมัยหรือยังนะครับ ก็ประมาณนี้แล้วกันนะ สำหรับบทสัมภาษณ์ของทางแกรี่เนวิลนะฮะ ก็จัดเต็มนะฮะ คือลิเวอร์พูลกับแมนยูก็เป็นคู่หลีกกันอยู่แล้วนะครับในเรื่องนี้นะก็แกรี่เนวิลแกก็ เหมือนกับค้างคาใจอ่ะอยากให้มันผ่านเรื่องแบบนี้ไปได้สักทีนะครับก็เดี๋ยวเราไปดู ข่าวต่อไปกันดีกว่านะครับ และประเด็นที่น่าสนใจต่อมานะครับก็เป็นบทสัมภาษณ์ของทางคลาดิโอ รานิเอรี่นะครับผู้จัดการทีมของทางนองนะครับได้ออกมายืนยันชัดเจนนะครับพร้อมอำลาสโมสรนองนะครับถ้าเกิดว่าทีมชาติอิตาลีเนี่ยยื่นข้อเสนอทาบทามตัวเขาเองเนี่ยไปคุมทีมชาตินะครับ โอเคนะครับแล้วก็รานิเอรี่เนี่ยได้พูดถึงบาโลเตลลี่ด้วยนะนะครับ คืออย่างนี้ฮะเดี๋ยวผมจะเปิดให้ดูเดี๋ยวแป๊บสักครู่นะฮะ อันนี้ผมเอามาจากเว็บไซต์ Go นะฮะคือรานิเอรี่บอกว่าโค้ช โค้ชชาวอิตาลีทุกคนเนี่ยต่างอยากคุมทีมชาติอิตาลีกันทั้งนั้นแหละนะครับผมมีสัญญากับทางนองอีกสองปีนะครับแล้วก็ผมยังไม่ได้รับข้อเสนออะไรเลยนะครับ ดังนั้นเนี่ยผมคงพูดอะไรไม่ได้แต่ถ้าถามผมว่า เอ่อถ้าผมได้รับการติดต่อให้คุมทีมชาติอิตาลีเนี่ยผมจะไปหาประธานสโมสรนองนะครับแล้วก็ขอร้องครับให้ปล่อยตัวจากสัญญาหรือว่าปล่อยตัวเขาเนี่ยไปคุมทีมชาติอิตาลีโดยทันทีนะครับอันนี้คือบทสัมภาษณ์ของทางรานิเอลี่นะฮะ แล้วก็มีบทสัมภาษณ์ของทางรานิเอลี่ครับที่พูดถึงบาโลเตลลี่ด้วยนะครับ คือเขาบอกว่าบาโลเตลลี่เนี่ยนะครับเปี่ยมไปด้วยคุณภาพนะครับแล้วก็ยังสามารถช่วยทีมชาติอิตาลีได้อีกมากมายนะครับในฝรั่งเศสครับเขามีทีมที่เปี่ยมล้นนะครับไปด้วยศักยภาพอย่างนิสนะครับเล่นได้ดีมากๆแล้วเขาก็ได้บอลแบบถูกที่ถูกเวลาโดยตลอดนะครับและน้อยคนนักที่จะรู้นะครับวิธีจบสกอร์อย่างเขานะครับนั่นก็คือบาโลเตลลี่นั่นเองนะ โอเคครับก็สำหรับคลิปนี้มีเพียงเท่านี้เลยฮะประเด็นที่น่าสนใจสี่ประเด็นด้วยกันนะครับก็ใครชอบเนี่ยก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยแล้วกันครับไว้เจอกันคลิปหน้านะครับขอบคุณมากครับ แล้วเจอกันนะครับ